ครับผมวสันต์ รื่นรมย์นะครับ เกษตรกรดีเด่นสาขาอาชีพทำสวนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมปัจจุบันเนี่ยสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงไป แตกต่างจากสมัยอดีตที่ผ่านมานะครับเราสังเกตได้ว่าฤดูกาลเนี่ยนะครับมีอากาศร้อนกว่าเดิมหนาวมากกว่าเดิมช่วงจังหวะฝนตกชุกก็มากกว่าเดิมมีผลตั้งแต่ช่วงของการเตรียมต้นการเตรียมความพร้อมการสะสมอาหารความเครียดในการเตรียมความที่จะออกดอกรวมไปถึง ในระยะที่บำรุงผลผลิต สภาพอากาศเนี่ยมันจะมีผลต่อการพัฒนาและการเจริญเติบโตของผลผลิตเป็นอย่างมากปัจจุบันชาวสวนเราเองเราต้องมีการศึกษาเรียนรู้ความเข้าใจเรื่องของสภาพอากาศนะครับว่าสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงจะส่งผลกระทบกับผลผลิตของเราอย่างไรบ้างยกตัวอย่างเช่นในสภาพอากาศที่ร้อนนะครับอากาศร้อนความชื้นอากาศต่ำแน่นอนครับ การพัฒนาเจริญเติบโตของผลผลิตก็ ช้าลง ดังนั้นเราจึงต้องปรับเปลี่ยนเรียนรู้เช่นการให้น้ำนะครับเราก็ปรับเวลาการให้น้ำให้เหมาะสมเช่นที่ผ่านมาเนี่ยสมัยอดีตเนี่ยชาวสวนให้ ให้น้ำในช่วงเช้าแต่พอถ้าอากาศร้อนที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยเราต้องปรับเวลาการให้น้ำมาเป็นช่วงบ่ายๆไปหาเย็น นะครับ เพราะหลังจากให้น้ำเสร็จปุ๊บปากใบเปิดรากก็สามารถดูดซับเอาน้ำไปใช้ประโยชน์ได้และพอข้ามคืนขึ้นสู่รุ่งเช้า นะครับที่ปากใบเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับรากก็ยังสามารถดูดซับน้ำไปใช้ประโยชน์ได้ทำให้เราเรียกว่าเราต้องเรียนรู้เพื่อปรับตัวเข้ากับธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงและให้ผลผลิตของเราคงคุณภาพเหมือนเดิมเพื่อให้ผู้บริโภคได้ทานทุเรียนที่อร่อยตลอดไปครับ ผลผลิตทุเรียนของภาคตะวันออกนะครับระยองจันทร์ตราดนะครับปีนี้ก็เรียกว่าปริมาณเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมานะครับผมแล้วก็ด้วยสภาพอากาศในปีนี้เนี่ยณตอนช่วงนี้เองเนี่ยนะครับเป็นช่วงที่ทุเรียนกำลังอร่อยเลยนะครับพูดง่ายๆตั้งแต่หลังสงกรานต์เป็นต้นไปจนถึงเดือนมิถุนายนเนี่ยจะเป็นซีซั่นของผลไม้ภาคตะวันออกเช่นทุเรียนมังคุดเงาะนะครับลองกองนะครับที่กำลังจะออกในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยอะไรประมาณนี้นะครับเรียกว่ามาเชิญชวนนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ทั่วทั้งในพื้นที่ภาคตะวันออกกรุงเทพปริมณฑลรวมทั้งทั้งประเทศไทยรวมถึงนักท่องเที่ยวต่างชาติอีกด้วยนะครับขอเชิญนะครับภาคตะวันออกนะครับจะมีผลไม้อร่อยๆคอยต้อนรับ ทุกๆท่าน บอกเลยครับว่ามาแล้วประทับใจไม่รู้ลืมแน่นอนครับผม